สวัสดีครับอัปเดตกันต่อนะฮะ มาถึง EP 9 นะครับสอนเทรดทุกสวิงนะครับ กราฟสดนะฮะ ตอนนี้เราอยู่โซนเมกานะครับมาตรวจสอบว่าโซนเมกามีอะไรบ้างนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะ เราไล่สวิงมาเนาะสืบเนื่องมาจากนะครับวิดีโอชุดแรกนะฮะใน EP 8 นะฮะที่ผมบอกว่าโอเคแหละนะครับ ทองคำนะครับ มันวิ่งขึ้นมาถึงเป้าหมายของชุดแรกของเราแล้วนะฮะ แล้วต่อไปเนี่ยชุดนี้เราจะเล่นอย่างไรนะฮะ ก็คือแท่ง 4 ชั่วโมงแท่งนี้มันยังไม่ปิดนะครับคือเราต้องไปดูแท่ง 1 ชั่วโมงนะครับ คือแท่ง 1 ชั่วโมงนะฮะแน่นอนแหละ มันมี DM เกิดขึ้นนะครับ มันมีโซน DM เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะรอย่อแล้วก็ buy นะฮะ แต่ว่าการ buy เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไป buy ที่ M1 เนาะ มันเกิดแท่งใหม่เกิดขึ้นนะฮะ เราจับคู่ 2 แท่งนี้ไว้ก่อนนะฮะ วันนี้ไม่ได้เล่น H4 เลยนะฮะ วันนี้ไม่ได้เล่น H4 เลย มีแต่สัญญาณ H1 มาเนาะนะครับ มันมี DM อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าราคานี่วิ่งยังไม่ถึง DM นะครับทุกท่าน มันยังเคลื่อนไหวอยู่บริเวณนี้อยู่นะครับ เราจะทำอย่างไรนะฮะ คือทางที่ดีนะครับ ทางที่ดีก็คืออยากจะรอให้เขาแตะ DM นะฮะ ทางที่ดี แต่ว่ามันมีทางเลือกอื่นไหม ถ้าเกิดว่าจะเข้า buy เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะไปดูสัก M5 นาทีเนาะ M5 นาทีหลังจากที่เขาได้เกิดนะฮะโครงสร้างยกเนาะ มันยกตรงไหน มันยกตรงนี้นะครับ มันยกตรงนี้ มันทำ high ตรงนี้เนาะ เดี๋ยว mark high ไว้ก่อน mark high แล้วไปดูที่ 5 นาทีนะครับ 5 นาที 5 นาที mark high หลังจากเกิด high นะครับ หลังจากเกิด high เกิดขึ้นครับ ราคาต้องร่วงนะครับ ลงมาแตะอย่างน้อยเนี่ยที่ DM โซนก่อนถูกไหมนะครับ น้อยมีการแตะ DM โซนก่อน แต่ว่าในลักษณะนี้นะครับ เราสามารถเล่นได้อีกรูปแบบหนึ่งเนาะ เพราะว่าH1 นะครับ มันยกขึ้นนะครับ อันนี้คือ H1 ยกขึ้นมาเนาะ แล้วจากนั้นมี M5 M5 ยกต่อใช่ไหม M5 ยกต่อ จากนั้นนี่ M5 มีการยกต่อนะฮะคือมันได้ step ของ M5 มาแล้วนะครับ สีเขียวนี่ก็คือเป็นมันจะเป็น step ของ M5 ถูกไหม ดังนั้นเนี่ย step ที่เหลือเนี่ย แต่มันขาดนะมันขาด DM ถูกไหมมันขาด DM แต่เราได้ step H1 M5 ทีนี้นะครับ มาดูที่1นาทีนะทีนี้เราสามารถใช้กราฟ1นาทีนี้ยิงได้นะครับใช้กราฟ1นาทียิงได้ โดยการยิงแบบ คล้ายๆกับ รอดูว่าให้กราฟเนี่ยมันเบรกขึ้นไปก่อนแล้วเราค่อยย่อยิง buy ขึ้นไปนะ ทีนี้มันจะขึ้นไปถึงไหนนะครับมันจะขึ้นไปถึงไหน จะขึ้นไปถึงไหนเนี่ยมันจะขึ้นไปตาม pattern ของชุด M5 นี่เลยนะครับ คือจะขึ้นไปถึงประมาณไหนเดี๋ยวผมจะวัดนะว่ามีโอกาสขึ้นไปที่ประมาณไหนนะ ถ้าผมวัดเนี่ยฮะมันก็จะมี เป้าหมายอยู่ ประมาณแถวนี้เลยนะฮะ เป้าหมายอยู่ประมาณแถวนี้เลย2172นะฮะ มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปที่2172ด้านบน นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเราจะรอแบบว่าให้กราฟนี่มันฟอร์ม M1 ก่อนนะฮะแต่มันขาด DM นะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะยิง M1 เลยให้ตั้ง stop loss ไว้ใต้ DM นะฮะ ก็เราจะยิงขึ้นไป ทีนี้นะครับไปดู M1 นาทีนะครับ M1 นาทีเนี่ย เดี๋ยวเรารอ M1 ให้ มีการ เบรกโครงสร้างก่อนนะมีการเบรกโครงสร้างก่อนเมื่อเขาเบรกโครงสร้างนะฮะเราจะ buy ขึ้นไปเนาะ มีโอกาสที่จะวิ่งมาโซนเนี่ยนะครับ อันนี้คือง่ายๆนะหน้างานนะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรารอเบรกก่อนนะฮะถ้า M1 เบรกนะมันก็จะบินขึ้นไปนะฮะก็จะบินขึ้นไปตรงนี้นะครับ แต่ถ้า M1 ยังไม่เบรกเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะลงมา test demand zone นะฮะก็คือ demand zone ของเจ้าชุดนี่แหละนะครับของชุด H1 นะครับที่ผมอธิบายนะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะเราเดินทางมาถึง EP 9 นะฮะเราเดินทางมาถึง EP 9 นะครับก็ ก่อนอื่นนะฮะผมต้อง ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่ เข้ามาเรียนนะฮะขอบคุณมากนะฮะ รอยิง M1 นะครับเพราะว่า H1 มันสร้างเทรน M5 มันยกนะครับแล้ว M1 สวนลงมา เดี๋ยวเรารอแค่ M1 นั่นแหละ เบรกก่อนให้รอ M1 เบรกก่อนนะ คืออย่างน้อยเนี่ยนะครับผมอยากจะให้มันเบรก เหนือไหล่ตรงนี้นะครับ คือง่ายๆ หลักการก็คืออยากให้เบรกตรงนี้ก่อน M1 เบรกปุ๊บ พอ M1 เบรกแล้วนะครับ เราต้องรอย่อมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ buy ขึ้นไปนะ มันมีโอกาสเดินทางอย่างนี้ เพราะว่ามันจะเดินทางขึ้นไปเพราะอะไรนะฮะ ก็เพราะว่า ด้านบนนะครับ ก็เพราะว่าด้านบนมันโล่งเนาะ ด้านบนมันโล่ง ผมนี่บอกเลยว่ามันมี supply มันจะเป็น supply day นะฮะ จุดหนึ่งก็คือจุดนี้เราจะรอ sell นั่นเองเนาะนะครับ ก็ถามว่ามันวิ่งสุดบล็อกไหม ก็มีโอกาสวิ่งขึ้นสุดบล็อกนะฮะ วิ่งขึ้นสุดบล็อกเนาะ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณนะ คำขอบคุณยินดีนะ คำขอบคุณเป็นคำที่ยิ่งใหญ่นะฮะ คำขอบคุณนะครับ เป็นคำที่ยิ่งใหญ่นะครับ ทีนี้นะครับ มันจะเบรกตอนไหนไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวรอให้เบรกก่อน อย่างน้อยให้เบรกเส้นดำนี่นะครับ อย่างน้อยให้เบรกเส้นดำนี้ได้ก่อน break line นะ มัน break line แล้วนะครับ แต่ว่ารอให้เบรกเส้นดำนี่ นี่ เส้นนี้ เส้นนี้ มันคือไหลนะ เส้นนี้ครับ พูดต่อเนื่อง 5 EP เนี่ย เสียงไม่ค่อยมีแล้วนะ ต้องรอเบรกก่อนนะฮะ ถ้ายังไม่เบรกอย่าเพิ่งทำอะไรนะ ถ้ายังไม่เบรกอย่าเพิ่งทำอะไรนะ จนกว่า M1 จะเบรกขึ้นเราค่อย buy สีเขียวคือ TF ของ demand ของ H1 ครับ demand ของ H1 ครับผม ปัจจุบันนะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มี demand zone ของ H4 เกิดขึ้นนะ เพราะว่าแท่ง H4 ยังไม่ปิดนะ แต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็น demand ของ H1 นะ คือเราไม่รอ H4 นะ เราใช้ H1 ไปเลยนะครับ ปกติแล้วถามว่า demand ตรงไหนมันแข็ง มันก็คือ demand ตั้งแต่ 4 ขึ้นไปนะฮะ 4 ขึ้นไปนะครับ อันนี้มันคือ DM ของ 1 ชั่วโมงนะ เราไปดูกราฟ 1 ชั่วโมงได้ เราใช้ปัจจุบันนะ มันก็คือ demand เราใช้ 2 แท่งนี้นะครับ คือแท่งนี้จับกับแท่งนี้ไง ตรงนี้เป็น L ตรงนี้เป็น H ตีเอาแกนบล็อกตีมา มันก็จะมี demand ตรงนี้เห็นไหมนะครับ แล้วทีนี้มาดูที่ M5 M5 มันมีการยกนะฮะหลังจากเกิดโครงสร้าง ตรงนี้นะฮะมันมีการยกขึ้นต่อเลย ดังนั้นยกขึ้นต่อเลยเราก็จะข้ามมา step ที่ M1 เลยนะ อันนี้คือการเล่นอีก step อีกสไตล์หนึ่งนะครับของผมเนาะก็จะ มี2แบบก็คือแบบเบรกขึ้นไปเลยแล้วก็เล่นต่อไปเลยก็มีนะ แต่ถ้าเราฝึกใหม่ๆก็ รอเล่นที่ demand เนี่ยจะดีที่สุดนะแต่ว่าถ้า ชำนาญแล้วนะฮะก็เล่นลอยได้นะก็ผมก็จะเล่นลอยให้ดูนะฮะ ลอยถ้าเกิดว่า M1 เนี่ยเบรกนะฮะผมจะย่อแล้วก็ buy เลย นะครับคือการเบรกลอยต่อนะ มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ว่าเรารอก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมชาร์จมือถือก่อน ชาร์จมือถือก่อนนะ แบตหมดเลยนะฮะวันนี้ Demand H1 ใช้ได้ใช่ไหมครับใช้งานได้นะถ้าเกิดว่าในเวลานั้นเนี่ย เราไม่เห็น demand H4 หรือ supply H4 นะ คือพูดง่ายๆก็คือ จังหวะที่เราจะเล่นเนี่ยนะฮะสมมติว่าเราหา H4 ไม่ได้จริงแต่เราคันมือนะ ก็เหมือนนะเนี่ยนะครับที่จริงเราไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะครับถ้าไม่เห็น H4 ก็ไม่ต้องเล่นนะแต่ว่าอันนี้มันไม่มี H4 แต่ว่าผมอธิบายให้ดูว่าระบบเทรดเนี่ยนะฮะมันสามารถเทรดได้ทุกสวิงจริงๆนะครับผมก็เลยหยิบยกตัวอย่างของ H1 เนี่ยนำมาอธิบายให้ทุกท่านฟังไง นะครับทุกท่านจะได้เข้าใจว่าที่จริงแล้วมันเทรดได้ทุกสวิงนะฮะ ที่จริงแล้วมันไม่เกี่ยว time frame มันสามารถที่จะเทรดได้ทุกสวิงนะฮะอย่างเช่นกรณีนี้ผมอธิบายว่าโอเคแหละ H4 มันไม่มีใช่ไหม H4 มันไม่มีหลังจากที่เราเนี่ยทำการนะฮะ analysis zone มาทั้งหมดถูกปะนะครับมันก็จะเห็นได้ว่าการวิ่งของ step นี้เดี๋ยวเราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าท่าเทรดเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ไม่กี่ท่าหรอกนะฮะมันจะมี1-2ท่านี่แหละแต่ว่าการซึมซับกับผมเนี่ยฮะมันต้อง ซึมซับด้วยสถานการณ์จริงแล้วก็ซึมซับไปเรื่อยๆนะครับไปฝึกเรื่อยๆแล้วก็ไปดูวิดีโอที่ผมทำย้อนหลังให้เรื่อยๆนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดมันเบรกอย่างนี้แล้วผมจะย่อ buy นะฮะ คือผมรู้แล้วแหละว่าทองคำมันจะวิ่งไปถึงไหน นะครับคือผมรู้ว่ามันจะวิ่งขึ้นไปนะเราย่อ buy ไปย่อมาตรงนี้แล้ว buy เลยนะมันมีโอกาสวิ่งขึ้นมาตรงนี้ นะครับจุดที่เข้า buy เนี่ยสามารถย่อ buy นะฮะสามารถย่อ buy ย่อประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้นะคือมันเบรกแล้วนะ ถ้าย่อลงมานี้นะครับตรงนี้นะ 0.618 ถ้าย่อมาตรงนี้เราใส่ buy นะ ใส่ buy ขึ้นไปเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะ mark ให้นะ จะ mark ให้เราจะรอ buy ตรงราคานี้ นะครับ เราจะรอ buy ตรงราคานี้แล้วก็ จะตั้ง TP ไว้ที่ราคาเนี่ยนะครับ แล้วก็ stop loss นะครับ stop loss นี่ อาจจะไม่ต้องตั้งไกลนะฮะ อาจจะตั้งไว้ใต้ demand นี้ก็ได้เนาะ นะครับ stop loss อาจจะตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าราคานะฮะมีการ กดตัวลงมานะครับ กดตัวลงมาบริเวณนี้นะครับ เราจะเปิดออเดอร์ buy นะครับแถวนี้เราอาจจะ buy ได้เลยนะฮะ มันมีโอกาสวิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือแผนจากหน้างานจริงนะฮะ ก็จะเป็น ในลักษณะแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมทำการเปิดออเดอร์นะฮะ ถ้าแตะตรงนี้นะฮะ เราจะ buy นะ ตรงนี้ buy แล้วนะครับ เราก็ตั้ง TP ไว้ที่ 2172625 2172 นะครับ จุด625นะฮะ โดยการตั้ง stop loss เนี่ยฮะไว้ที่ 2159.887 นะครับ ผมจะตั้ง stop loss ไว้ที่ 21 ผมวางไว้ 2% นะ 215 2159 ใช่ไหม59 จุด887นะฮะจุด887 เสียงภาพชัดเจนกด1ให้ผมด้วยนะ เสียงภาพชัดเจนไหมครับทุกท่านนะครับ นี่คือ เป็น มันเป็นกระบวนการยิง M1 นะครับ M1 นาทีนะฮะ เห็นไหมนะผมเปิดออเดอร์ตรงบริเวณนี้นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยผมทำการ buy นะฮะ ตรงบริเวณโซนนี้นะครับ มันมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวผมจะ มีโอกาสวิ่งขึ้นไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ mark ธงไว้ให้นะ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นสัญลักษณ์ธงนะครับ เพื่อจะให้ทุกท่านนี่ดูเข้าใจง่ายนะ มีโอกาสขึ้นมาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้แล้ว จากนั้นนะครับ เหตุการณ์เนี่ย เมื่อราคาเรา buy ตรงราคาสัก ราวๆเนี่ยนะครับ เรา buy ราวๆนี้นะครับ buy ตรงนี้ ถ้า buy ตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่ามันวิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะวิ่งขึ้นเนี่ย มันสามารถวิ่งขึ้นได้เลยนะครับ มันสามารถวิ่งขึ้นได้เลย มันวิ่งขึ้นได้เพราะอะไรนะ ก็เพราะว่านะครับ โครงสร้างที่ผมอธิบายให้แหละว่ามันเกิดโครงสร้างนี้แล้วนะครับ แต่ทำไมเราต้องมี stop loss ไว้บริเวณเนี้ยนะครับ ก็เพราะว่านะฮะ ถ้าเกิดว่า มันไม่ขึ้น แต่มันโดนกดลงเนี่ย เราควรจะ stop loss ออกมาบริเวณเนี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันขึ้นไปเลย มันก็ควรจะขึ้นจากโซนนี้แล้ววิ่งขึ้นไปตรงนี้เลยนะครับ ก็เราก็จะทำการเก็บกำไรด้านบนนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ แผนนี้นะครับ แผนนี้ก็จะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่ด้วยกันก็คือจะเป็น การใช้ time frame นะฮะ H1 M5 M1 นะครับยิงนะฮะแต่สิ่งที่ขาดก็คือเราขาด demand zone นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย demand zone มันอยู่ตรงนี้ นะครับอันนี้คือ demand zone นะครับปกติแล้วกราฟต้องวิ่งลงมาแตะ demand แล้วยกนะฮะแต่อันเนี้ยเหตุผลที่ผมเข้าเนี่ยก็เพราะว่า หลังจากที่นะครับมันเกิด H1 ใช่ไหม ฝั่งนี้นะครับมันจะเป็น H1 ที่เป็นแท่งเทียนใช่ไหม H1 ที่มันวิ่งขึ้นมาเนาะ วิ่งสองแท่งขึ้นมาก่อนแล้วก็จากนั้นเนี่ยแทนที่มันจะลงมาแตะ DM แล้วยก M5 อยู่บริเวณ DM เนี่ยมันไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับแต่ว่าสังเกตดูให้ดีฮะในตำแหน่งสีเขียวเนี่ยนะครับก็คือมันเป็นกราฟของชุด M5 นะฮะที่เกิดขึ้นนะฮะหลังจากขบวนการสร้างเทรนเนาะนะครับมันก็จะเกิด M5 เกิดขึ้น M5 ชุดนี้นะสังเกตให้ดีว่ามันมีการฟอร์มยกโครงสร้างนะเป็นโครงสร้างแบบนี้นะจากนั้น เราก็ถัดมาตรงนี้ก็ใช้ M1 ได้เลยเนาะ M1 มันวิ่งลงมาตรงนี้แล้ว M1 ยกอย่างนี้นะฮะก็กดมาตรงนี้ก็ buy ขึ้นไปนะฮะก็ใช้เป้าหมายของชุดนี้นะ stop loss ตั้งไว้ใต้ DM นะครับอันนี้ก็คือท่าเข้าเทรดอีกท่าหนึ่งเนาะนะครับที่ ผมนำมาอธิบายให้ดูนะครับ เห็นไหมนะครับมันก็จะมีโอกาสวิ่งเล่นนะครับแถวนี้ได้เหมือนกันเนาะนะครับเราตั้ง stop loss ไว้ใต้ demand นะใต้ demand นี้เลย นะครับ เห็นไหมมันลงไปชน ตรงนี้นะทุกท่านจะเห็นว่า มันคือ 0.618 นะครับมันคือ 0.618 นะฮะบริเวณนี้มันลงมาเกี่ยวนะฮะ คือไอ้ตรงนี้มันวัดจากอะไรนะมันตรงนี้มันจะวัดจากโครงสร้างชุดนี้นะ มันจะวัดจากโครงสร้าง M1 นะฮะ ก็คือ มันวัดมาจากชุดนี้ นะครับมันวัดมาจากโครงสร้างชุด M1 เนี่ยก็คือตรงนี้คือ high ไงตรงนี้คือ L ใช่ไหมเมื่อผ่าเข้าไปเราเอาแกนบล็อกนี่ตีจากตรงนี้นะลงมามันก็จะมีโครงสร้างยิงนะโครงสร้างยิงเขาเรียกว่า 0.618 นะฮะมันก็จะมีโครงสร้างยิงอย่างนี้นะครับ ทุกท่านจะเห็นชัดเจนว่า กราฟตอนนี้นี่กราฟวิ่งเข้ามาโครงสร้างยิงมาคือจุดยิงออเดอร์ นะครับ อธิบาย ให้ตามหน้างานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกท่าน กดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่ใช่การบอกสัญญาณซื้อขายนะแต่เป็นการสอนกราฟสดเนาะนะครับทำความเข้าใจก่อน นะครับผมไม่ได้บอกซิก นะครับจะผิดจะถูกจะอะไรนี่ผมไม่ทราบนะก็คือผมอธิบายตามหลักการไม่เฉยนะครับว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้ ครับไม่ได้ชี้ชวนนะครับ ไม่ได้ชี้ชวนให้เปิดออเดอร์ตาม เข้าใจฮะ เราใช้ได้ H1 ก็ใช้ได้แต่ว่า ทางที่ดีเรารอ H4 มันจะดีกว่านะครับ จริงๆแล้วนะครับถ้ามันจะขึ้นมันควรจะขึ้นจากโซนนี้ขึ้นไปเลยนะมันไม่ควรที่จะหลุดลงมาตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้ามันหลุดลงมาตรงนี้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะหลุดต่อได้ นะครับแต่ว่าถ้าขึ้นเนี่ยมันควรที่จะฟอร์มแถวเนี้ย ไม่ควรจะหลุดตรงเนี้ย นะครับเขาไม่ควรจะหลุดตรงนี้ ถ้าเขาจะขึ้นนะเขาไม่ควรจะหลุดเนี่ย นะครับแต่ถ้าเขาหลุดเนี่ยนะมันมีโอกาสที่มันจะทำลาย demand ลงไปไง นะครับผมถึงบอกว่าให้เราตั้ง stop loss ไว้ใต้ demand นะครับ โอเคเนาะนะครับสำหรับ EP 9ฮะก็จะอยู่ประมาณนี้นะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะฮะสวัสดีครับ